Say hi ค่ะทุกคน สวยได้ไม่ยากมาพบกับทุกคนแล้วนะคะ วันนี้จะเป็น My Favorite ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ในฝั่งของ Makeup กันก่อนเลยนะคะ อะไรจะเป็น the best ที่หญิงพี่ใช้มาตลอดทั้งปี วันนี้มีมาบอกกันค่ะ เริ่มจากงานผิวกันก่อนเลยนะคะ งาน Foundation ฉันไม่อยากจะเชื่อตัวเองแกว่า งานผิว ของฝั่งเกาหลีเข้าวินในปีนี้ เพราะตัวพี่อ้อมเองเป็นชะนีที่ไม่ได้อินกับเครื่องสำอางเกาหลีเลย คิดว่าตัวเองใช้ไม่ได้หนึ่งมันขาวเกินอะไรแบบนี้ พอใช้เฮ้ยมันเข้ากับผิวเรานี่หว่า มันทำให้ผิวของเรานะคะ มีความชุ่มชื่น เปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวลทำให้เราเนี่ยดูอายุน้อยไปเฉยเลยนะคะ ด้วยปรับ base skincare เป็นฝั่งแบบ Korea อะไรเงี้ย แล้วก็หาสีเฉดที่มันใช่สำหรับเรา สิ่งที่เข้าวินปีนี้ฉันใช้รองพื้นฝั่งเกาหลีเยอะมาก แต่สิ่งที่เข้าวินคือสองสิ่งนี้ค่ะ จากคุณแม่จองแซมุนนั่นเองนะคะ เข้าวินมาทั้ง นี่ cushion เป็นชะนีที่ไม่คิดว่าตัวเองจะชอบใช้ cushion และแล้วก็ตกหลุมรัก cushion ของคุณแม่จองแซมุนค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Master Glass ของเขานะคะ สีที่พี่อ้อมใช้เป็นสีวานิลาค่ะ และอีกหนึ่งตัวสำหรับรองพื้นก็ยังเป็นรองพื้นของคุณแม่จองแซมุนอยู่นะคะ Skin Noodle Foundation สีที่พี่อ้อมใช้นะคะเป็นสี medium นั่นเอง สองสิ่งนี้ทำให้ผิวของพี่อ้อมแบบ glow ทำให้ผิวดูสวย ทำให้ผิวเปล่งปลั่ง ทำให้พี่อ้อมดูอายุน้อยนะ สองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่แบบรักมากจริงๆนะคะ แต่ข้อเสียของฝั่งเกาหลีอะค่ะ คุณน้องคะมันก็จะไม่ค่อยติดทนนานสักเท่าไหร่ แต่ในเรื่องของความแบบความผิวสวย ความงานดี ความแบบโอ๊ย ยอมค่ะแม่ สองสิ่งนี้คือหมดไปแล้วนะจ๊ะ ต่อไป งานแป้งกันค่ะคุณน้องค่ะ แป้งก็เป็นฝั่งเกาหลีอีกแล้วอะค่ะ Eclipse ตัวนี้นะคะ ราคาถูกด้วย ปีนี้บอกเลยว่าใช้ข้าวของที่ราคาไม่แรงเลยหลักร้อยนะคะ สิ่งนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สองถึงสามร้อย บาทนะคะ เขาอะคนส่วนมากจะชอบเจ้า Eclipse ตัวกระปุกสีดำของเขาใช่ไหมคะ ตัวนั้นนะพี่อ้อมก็ชอบนะคะ แต่มันให้ความรู้สึกแบบผิวไม่ค่อยผุดผ่องเท่าไหร่ มันมันไม่ค่อยเผยผิวนะคะ แต่สิ่งนี้ใช้แล้วเผยผิวมากๆ คือชอบมากจริงๆค่ะ ต่อไปมางานแก้มกันดีกว่านะคะ แก้มในปีนี้ ของดีราคาสบายกระเป๋าอีกแล้วนั่นก็คือแบรนด์ Wet and Wild นะคะ สีที่พี่อ้อมใช้ number สามสองเจ็ดสอง สีนี้สวยเธอคือ มันจะเป็นสีแบบ ส้ม coral coral แล้วก็มีแบบว่าตัวตัว shimmer ของเขาอะค่ะ ก็จะเป็นแบบทองทองคือแบบมันทาแล้วมันผิวสวยมากจริงๆ เดี๋ยวจะทาให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ มันมันไม่ได้ส้มเกิน มันไม่ทำให้ผิวของเรา matte แล้วมันก็ไม่ได้แบบ sheer sheen จนทำให้หน้าของเราอะ ดูมันดูเมือกอะไรอย่างเงี้ย คือตัวนี้คือดีมากนะคะ Wet n Wild นะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วก็ใช้แบบบุ๋มอย่างเงี้ย เออ ไม่ชอบได้ยังไงล่ะใช่ไหม ต่อไปค่ะ อุ้ยพี่อ้อมลืม คอนซีลเลอร์ คอนซีลเลอร์ปีนี้ที่ชอบนั่นคือคอนซีลเลอร์จาก Tarte ตัวนี้ดีมากไม่ตกล่องไม่กองรวม ใช้แล้วก็ทำให้บริเวณใต้ตาของเราเนี่ย brightening ขึ้นได้จริงๆ มันไม่ใช่คอนซีลเลอร์ มันเป็นประหนึ่ง corrector นะคะ รุ่นนี้คือดีมากจริงๆค่ะ เป็นรุ่น Shape Tape แต่เป็น Shape Tape Glow นะคะ ไปดูกันได้ใน Sephora นะจ๊ะ ต่อไปเป็น อายแชโดว์ของดีราคาสบายกระเป๋ากันอีกแล้วนะคะ จากแบรนด์ Clio ค่ะ palette ที่พี่อ้อมใช้นั่นคือ Clio Pro Eyeshadow Palette นะคะ number ศูนย์หนึ่ง Simple Pink นะคะ วันนี้ก็ใช้อยู่นะที่ดวงตา คือมันเป็นสีดีมากจริงๆอะค่ะคุณน้องค่ะ คือฝั่งเกาหลีอะหนึ่งเลยราคาเขาไม่แรงใช่ไหมคะแต่สีของเขามันจะไม่ทึบเกิน พอไม่ทึบเกินอ่ะ มันก็จะไม่ทำให้เราเนี่ยดูตาลึกจนเกินไป เมื่อเราตาลึกคืออะไรคะ มันก็จะดูมีอายุใช่ไหม แต่ตัวนี้สีของเขาอ่ะ คือมันไม่ pigmented มันไม่เข้มข้นจนเกินไป แต่ข้อเสียนะคะ นั่นก็คือเวลาทามันก็จะมีหลุดมีร่วงบ้าง ต้องแพ็คหลายรอบสักนิดนึง ถ้าเทียบกับ อายแชโดว์ฝั่งแบบยุโรป ฝั่งอเมริกาอะไรแบบนี้ แต่พี่อ้อมชอบโทนสี มันทาแล้วมันให้ความรู้สึกแบบ นุ่มนวล ทำให้รู้สึกแบบมีชีวิตชีวา ก็คือชอบมากนะคะ อายแชโดว์เกาหลีราคาหลักร้อยที่ทาออกมาแล้วแบบ ปังสีสวยนะคะ แต่เนื้อไม่ค่อยเข้มข้น ไม่ค่อย pigmented สักเท่าไหร่นะจ๊ะ ต่อไปลิปสติก ลิปสติกก็คือใส่แมสก็ไม่ค่อยได้ทาลิปสีสีอะไรสักเท่าไหร่นะคะ สิ่งที่ชอบได้ก็คือ Bobbi Brown ตัวนี้เป็นลิปมันของเขานั่นแหละ สีที่พี่อ้อมใช้นะคะ lip tint ค่ะ Extra Lip Tint นะคะ สีที่พี่อ้อมใช้สี Bare Raspberry สีเป็นประมาณนี้ นี่ สีเป็นประมาณนี้นะคะ คือแบบ ก็จะเป็นสี เบอร์รี่เบอร์รี่อะค่ะ แดงนิดนิดนิดเดียวนะคะ แต่ความชุ่มชื้นของเขาพี่อ้อมชอบมากนะคะ ใครกำลังมองหาลิปมันที่มีสีคุณภาพดี Bobbi Brown เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ อยากให้ลอง ต่อไป สิ่งนี้ไม่คิดว่าตัวเองจะชอบนะคะ liner liner เนื้อดินสอที่พี่อ้อมชอบ Brow It ค่ะ ทำได้ดีมาก อันนี้ใช้หมดไปหลายแท่งแล้วจริงๆ แท่งนี้ก็จนหมดหมดละ ไม่ขึ้นละนะคะ คือเขาเป็นหนึ่งสีน้ำตาลเขาสวย เป็นสีน้ำตาลที่ดีไม่ติดแดงไม่ติดส้มนะคะ เป็นสีน้ำตาลที่ทาแล้วทำให้ตาของเราอะค่ะ ไม่ดุทำให้ผิวของเราเนี่ยดูผุดผ่องขึ้น คือทำสีน้ำตาลได้ดีมากจริงๆนะคะ บางแบรนด์ที่ทำไม่ดีเพราะมันติดแดงจนเกินไป เวลาทาออกติ่งแดงมันจะดูมีอายุ มันจะดูแบบดูไม่สดใสอะค่ะ ดูแบบดูห้อยๆอะไรแบบนี้แต่ตัวนี้ทำสีได้ดีมากจริงๆนะคะ แล้วก็ไม่แพง เก้าสิบห้า บาท เก้าสิบเก้า บาท ไม่ถึง หนึ่งร้อย บาทนะคะ Browit มีขายในวัตสันนะคะ ต่อไป Browit อีกแล้วไม่ได้สปอนเนอร์แต่คือชอบจริง คือใช้ จนหมดนะคะ อันนี้คือแบบหมดดูสิ เนี่ยไม่ขึ้นละ หมด นี่ก็หมด มีอยู่ห้าแท่ง หมดไปสามอ่ะ เหลือแค่สอง คิดดูเอาแล้วกันว่าชอบขนาดไหนเห็นไหมไม่ขึ้นแล้วนะคะ คือพี่อ้อมเนี่ยชอบอายแชโดว์เนื้อครีมแบบรูปแบบ stick เป็นแท่งๆแบบนี้แล้วก็ทาลงไปบริเวณเปลือกตาก่อนที่เราเนี่ยจะทาอายแชโดว์เพราะว่าอายแชโดว์ของเราเนี่ยสีเขาไม่ค่อย pigment สักเท่าไหร่ แต่เมื่อใช้รวมกับอายแชโดว์เนื้อ stick เนื้อครีมแล้วทำให้สีอายแชโดว์ของเราสวยมาก เป็นธรรมชาติมากกลืนไปกับผิวได้ดีมากคู่กันแล้วปัวปังมากก็เลยอยากให้ไปลองกันนะคะ แท่งหนึ่งราคาหลักร้อยอ่ะพี่อ้อมซื้อแบบยกแพ็คของเขาเลยอะค่ะ ไม่ถึงพันมั้งหรือพันต้นๆ ไม่น่าไม่น่าถึงพันหกเจ็ดร้อยบาทได้ครบแบบห้าสีหกสีของเขาเลยคือสวยจริงอยากให้ลองกันนะคะ ปิดท้ายด้วย อุปกรณ์ค่ะ อุปกรณ์ที่ชอบ ปีนี้แม่จองไม่ได้ให้สปอนเซอร์นะแต่ทำไมคุณแม่ได้รับรางวัลเยอะมากในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะว่าชอบมากจริงๆ รองพื้นจองเซมุนได้รับแชมป์ไปแล้วใช่ไหมคะ ตัว cushion ก็ได้รับแชมป์ อุปกรณ์ของเขาก็ได้รับแชมป์เช่นเดียวกันหนึ่งนั่นคือแปรงที่ได้แถมมาจากจองแซมุนดีมากทาแป้งทำให้แป้งแบบ มันเกลี่ยผิวได้ดีไม่บาดผิวนิ่มแล้วก็คือแบบดีไซน์ดีอะไรดีคือดีชอบมากแปรงจากจองแซมุนแล้วก็พับทั้งพับ cushion แล้วก็พับรองพื้นของเขาคือดีมากอ่ะมันไม่พังมันไม่พัวแล้วก็มันใช้กับผิวทำให้การลง makeup ของเราเนี่ยกลืนไปกับผิวแล้วก็สวยมากจริงๆนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะของ makeup ที่ใช้ใน ปีที่ผ่านมานะคะ บอกเลยว่าปีนี้ราคาเบาสบายกระเป๋าแล้วก็ใช้ดีทุกตัวจริงๆนะคะอยากให้ทุกคนไปลองกันนะคะสำหรับกาวติดขนตาปลอมพี่อ้อมชอบกาวของ Cosluxe นะ เมื่อก่อนไม่ค่อยเปิดใจกับกาวติดขนตาปลอมคนไทยสักเท่าไหร่เพราะว่าผิดหวังมาหลายทีแต่พอเจอ Cosluxe แล้วแบบติดแน่นทนนานจริงๆแต่การระคายเคืองก็ยังคงมีอยู่บ้างเพราะว่าเขาติดแน่นแน่นเนืองจริงๆก็อาจจะมีการระคายเคืองถ้าใครแบบติดนานๆอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็อาจจะทำให้ทำให้มีการระคายเคืองได้เล็กน้อยแต่เรื่องของความติดทนนานตัวนี้คือดีจริงสะเทินน้ำสะเทินบกคือดีจริงๆนะคะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลจริงๆละหมดจริงๆแล้วนะคะที่จะมาบอกทุกคนอ้าวอีกหนึ่งตัว อันนี้ Lily by Red นะคะ เป็น Eyeshadow แบบนี้พี่อ้อมเอาใช้เขียนคิ้ว คือตอนแรกเนี่ยจะเอามาใช้กับดวงตาใช่ไหมคะ พอใช้กับดวงตา รู้สึกว่าสีมันมันมันไม่ค่อยขับผิวจะเท่าไหร่ แต่พอมาเขียนคิ้วดีมาก อันนี้ก็เป็นคิ้วที่ใช้จาก palette นี้นะคะ ก็คือใช้เป็นอายแชโดว์เนื้อผงนี่แหละนะคะทำให้สีคิ้วมันเข้ากับสีผมแล้วแบบดูดีมาก Lily by Red คือลดราคาบ่อยมากนะคะ ลักษณะหน้าตาแบบนี้เออใครเจอก็สามารถไปไปลองกันได้นะจ๊ะ หมดจริงๆ หมดจริงๆ สัญญา หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ใครมีคำถามอะไรก็ถามกันเข้ามาได้นะจ๊ะ อยากให้รีวิวตัวไหนเพิ่มเติมก็บอกกันเข้ามาได้นะคะหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับ My Favorite The Best ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในฝั่งฝั่งของ makeup ที่มาบอกมากล่าวกันไวๆแบบนี้ เพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ไปซื้อกัน เพราะว่าช่วงสิ้นปีเนี่ยเขาจะมีโปรโมชั่นมากมายหลายที่ สินค้าตัวไหนพี่อ้อมมีลิงก์ในการซื้อพี่อ้อมจะใส่ให้ด้านล่างนะคะ ก็ใช้ลิงก์ของพี่อ้อมซื้อพี่อ้อมจะได้ค่าขนมนิดหน่อยนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะสำหรับ My Favorite ในปีนี้ใครมีตัวไหนที่ใช้แล้วชอบใช้แล้วโดนบอกหญิงพี่ด้วยจะได้ตามไปซื้อกันนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบายค่ะ